โรคของเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ จะมีความแตกต่างกันก็คือของผู้ใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากความเสื่อมของอายุเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับในเด็กค่ะ ในเด็กเนี่ยหัวใจไตตับปอดและอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยเขายังทำงานได้ตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นโรคพวกเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยในเด็กมักจะพบได้ค่อนข้างน้อยค่ะ โรคติดเชื้อในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคที่เราสามารถป้องกันได้ค่ะ โดยเราสามารถป้องกันได้ง่ายๆ โดยการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย หรือที่เรียกว่าการฉีดวัคซีนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์อายุนะคะ มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ไปรับเชื้ออื่นๆจากภายนอกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าลูกเราเปิดเทอมไปโรงเรียนแล้ว ก็จะมีโอกาสรับเชื้อจากภายนอกได้มากขึ้นค่ะ ค่ะหมอก็อยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าให้เช็คดูว่าลูกหลานของท่านเนี่ยมีวัคซีนตามเกณฑ์แล้วยังไม่ได้มารับหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติขาดเหลือวัคซีนตัวไหนที่ยังไม่ได้มารับ อยากให้ติดต่อทางโรงพยาบาล หรือว่ากุมารแพทย์ประจำที่ดูแลบุตรหลานของท่าน ให้เข้ามารับวัคซีนนะคะ เพื่อที่จะได้พร้อมในการเปิดเทอมไปโรงเรียนต่อไปนะคะ